สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะสำหรับในคลิปนี้สูตรนี้เป็นสูตรจันทร์พุธศุกร์ เป็นจันทร์พุธศุกร์ยังไงนะครับก็นะครับสูตรนี้หาในวันศุกร์นะก็เข้ามานี่ก็จะเป็นในเข้าไปตั้งแต่ในวันศุกร์13แล้วนะฮะแล้วก็ศุกร์20ศุกร์27ศุกร์ที่3ศุกร์ที่10นะครับสูตรนี้ก็คือจะไปเอาในวันจันทร์วันพุธมาหาในวันศุกร์เพราะว่าได้เลขแต่ละอาทิตย์เนี่ยมันออกคล้ายๆกันเนาะนะครับแล้วใครชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันอย่าลืมกดไลค์นะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะใครที่ผ่านมาเห็นผ่านมาเจอในคลิปนี้เพื่อเป็นการเปิดดวงนะครับพิมพ์ว่าถูกหวยลาวแล้วกันพิมพ์อวยพรตัวเองกันเข้ามานะใครพิมพ์เข้ามาก็ขอให้โชคดีถูกหวยลาวในวันศุกร์ที่17นี้แล้วกันนะครับเนาะ นะครับสำหรับในสูตรนี้นะเข้ามาตั้งแต่วันศุกร์ที่13ธันวาแล้วนะก็จะไปวันจันทร์เนาะวันจันทร์ที่9นี่นะครับก็ออกไปที่7 7 3นะครับ7 3 9 3 1 8นะเอาวันจันทร์แล้วก็มาวันพุธนะฮะเป็น9 3 9 3 1 8 9 3 9 3แล้วก็ อันนี้เป็น7 3 7 3 5 4ขออภัยนะครับ ผิดเขียนผิดแกล้งทำผิดนะฮะ นี่แหละนะครับ ก็จะไปเอานะฮะในวันจันทร์ เนาะวันจันทร์กับวันพุธนะครับ มาหาในวันศุกร์เนาะ สองตัวนะฮะสองตัวมา1ตัวนี่เราก็จะนะครับจับในตรงนี้บวกกันจับตรงนี้บวกกันแล้วก็เพิ่มแต้มนะครับก็จะนำนะครับ ในหลัก แสนหลักหมื่น แล้วก็หลักแสนในงวดนี้จับบวกกันนะครับแล้วก็เพิ่มแต้ม7บวกกับ3เป็น0นะแล้วก็เป็น9นี่9เพิ่มแต้มนะครับเป็น0เนี่ย ได้แล้ว2ตัวเด่นในวันศุกร์นะครับ ลองดูในวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่13นี่ออกไปที่ใน9 9 6 9 4 9 8เนี่ยเห็นไหมครับมี9นั่นแหละนะครับถัดไปหาวันศุกร์ที่20นะครับก็เอาวันจันทร์ที่16นะครับออกไปที่7 3 4 6 0 1แล้วก็ นะครับถัดมาเป็น9 2 3 7 4 1นะครับนะหาวันศุกร์ที่20นะครับเหมือนเดิมเลยนะฮะก็จะนำในที่ ในหลัก แสนหลักหมื่น นะครับแล้วก็หลักแสนในงวดนี้นะครับนี่นะเนี่ยอยู่ในกรอบสีแดงๆเนี่ยจับมาบวกกัน นะครับก็จะได้นะครับไปที่ใน7 7บวกกับ9นะครับเป็น16 6บวกกับ2นะครับเป็น8เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น9เนี่ย แสดงว่าวันที่20เนี่ยต้องมี8กับ9เนาะผลที่ออกก็จะเป็นที่ใน2 2 1 5 0 9 2เนี่ยมี9ง่ายๆนะครับสูตรนี้ ถัดไปนะครับเนาะหาวันศุกร์ที่27ไปวันจันทร์นะแล้วก็วันพุธนะครับจันทร์23นี่ก็เป็นที่8 1 9 2 8 5ส่วนวันพุธก็จะเป็นที่ใน4 4 9 9แล้วก็8 9เหมือนเดิมเลยนะฮะ2ตัวเด่นนะก็จะนำในหลักแสนกับหลักหมื่น4บวกกับ4เป็น8 8บวกกับ8เป็น16เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น7วันที่27นี้ต้องมีนะครับ6กับ7นะผลที่ออกก็จะเป็นที่ใน2 2 7 8 6 6 7นั่นแหละนะก็มาทั้ง6ทั้ง7เลยนะเนี่ย ง่ายๆนะครับสูตร แล้วก็หาวันศุกร์ที่3นะเพราะว่าวันพุธมันไม่ออกเนาะก็เอาแค่วันจันทร์นะครับก็จะได้นะครับ เอาแค่วันจันทร์ก็เป็นที่2 2 9 2 6 5นะครับซึ่งนั่นแหละ นะถ้าเอาแค่วันจันทร์ก็ต้องเอาแค่ในหลักแสน ก็จะเป็น2 2เพิ่มแต้มไป1แต้มก็จะได้3วันศุกร์ที่3นะครับผลที่ออกนี่ก็จะเป็นที่ใน4 4 7 2 2 5 6เนี่ยเห็นไหมครับ ง่ายๆนะสูตรนี้ ต่อไปศุกร์ที่10นะฮะมกรา วันจันทร์นะครับที่6ก็จะเป็นที่ใน2 0 4 6 0 9วันพุธเราก็จะเป็นที่ใน8 1 7 4 4 9นะครับ นั่นแหละนะครับเราก็นะครับจะนำในหลักแสนหลักหมื่นจะบวกกันนะครับ8บวกกับ1เป็น9 9บวกกับ2นะครับเป็น11เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น2 1กับ2นะเรารู้ว่าจะมีไหมวันที่10ก็ผลที่ออกก็เป็นที่ใน0 8 1 3 9 3นี่ก็มี1นั่นแหละนะครับง่ายๆแล้วก็ล่าสุดศุกร์ที่17เนี่ยก็ต้องเอาวันจันทร์ที่13นะครับเป็น9 9 9 8 7 3 3วันพุธนี่ก็จะเป็นที่7 2 5 3แล้วก็8 1 2ตัวมา1ตัวเนาะแล้วก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนหลักหมื่น7บวกกับ7เป็น9 9บวก9เป็น18เพิ่มแต้มไปเป็น9แค่นี้เลยนะฮะ9กับ0ส่วนตัวที่จะมาจับเลยนะครับง่ายๆเลยตัวที่จะมาจับนี่ก็จะเอาในนะครับในงวดของวันจันทร์ ไปเพิ่มแต้มลดแต้ม สมมุติในงวดของวันจันทร์ตรงนี้ ในงวดของวันจันทร์ตรงนี้เป็น7กับ3 7กับ3หลักแสนหลักหมื่น ก็จะหลักแสนนี่จะเพิ่มแต้มนะครับ7เป็น8หลักหมื่นจะลดแต้มจาก3เป็น2เนี่ย ก็ได้2ชุดเนี่ยมาจับ เนี่ยก็มีนะครับ ผลที่ออก98นี่98นี่ นะครับ นี่98งงไหมครับถ้างงไปดูต่อนะครับเนาะเนี่ย ก็จะเอานะครับวันจันทร์นะ ผลวันจันทร์นะครับหลักแสนหลักหมื่นก็จะเป็น7กับ3เอาหลักแสนเพิ่มแต้ม7เป็น8แล้วก็ลดแต้มไปเป็น2เนี่ย ก็ผลที่ออกก็จะเป็นที่ใน92เนี่ย9เนี่ย ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับศุกร์ที่27ก็เอาวันจันทร์หลักแสนกับหลักหมื่น8กับ1เนี่ย หลักแสนเพิ่มแต้มนะ8เป็น9หลักหมื่นลดแต้ม1เป็น0นะครับแค่นี้เลยนะผลที่ออกก็จะเป็นที่ในนะครับ68 86นี่มาล่าง ถัดมานะครับวันที่3นะครับก็วันจันทร์เนาะเอาวันจันทร์นะหลักแสนหลักหมื่นก็ต้องเป็น2 2เพิ่มแต้ม2เป็น3ลดแต้มมาเป็น1ก็ผลที่ออก2 2นี่ นะสูตรนี้ง่ายนะครับลองไปทำตามดูนะฮะแล้วก็วันที่10นะครับ ก็เอาวันจันทร์เนาะหลักแสนกับหลักหมื่น2กับ0หลักแสนเพิ่มแต้มนะ2เป็น3หลักหมื่นลดแต้มเป็น1 0เป็น9นะผลที่ออกนี่ก็จะเป็นที่ใน1 3นี่1 3นะก็มาล่างนะ3งวดติดๆเลยนะครับ3ศุกร์ติดๆแล้วก็ล่าสุดนะครับ ศุกร์ที่17แล้วก็เอาวันจันทร์เนาะวันจันทร์ก็จะเป็นในที่หลักแสนหลักหมื่นก็เป็น9 9 9เนาะ หลักแสนเพิ่มแต้มนะ9เป็น0ลดแต้มมาเป็น8เนี่ย วันนี้มันก็ไม่เยอะนะฮะขอให้ถูกอีกแล้วกันนะในสูตรนี้นะฮะจับคู่ก็จะเป็นในที่ใน8 8 0 8 9 8 8 9 0 9 9 9 8เนี่ย มีแค่6ชุดเท่านั้นนะครับอ่ะชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้ขอให้ถูกอีกนะครับขอให้เข้าอีกด้วยกันนะสำหรับในสูตรนะครับสูตรจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์นะหาวันศุกร์เอาวันจันทร์วันพุธมาหาวันศุกร์นะครับยังไงก็ขอให้มีความสุขกันทั่วหน้าเลยกันนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ